ภาพได้ย้อนกลับไปในอดีตที่นางเอกได้เกิดอุบัติเหตุและในวันนั้นเองเธอก็สูญเสียพ่อและขาไปหนึ่งข้างแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันนางเอกได้มาที่งานศพของอาเหอแล้วก็พบว่าทุกอย่างได้ถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วด้านพระเอกก็ถามข้อมูลจากแม่เพื่อตกแต่งศพให้กับอาเหอแม่ได้หันไปดูบล็อกพิมพ์ที่อยู่ภายในตู้แล้วก็ได้รู้ว่าบล็อกพิมพ์ทั้งหมดก็คือผู้ล่วงลับและเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุและพระเอกก็ได้บอกแม่เรื่องบล็อกพิมพ์3มิติว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่เขาก็จะตกแต่งใบหน้าให้กับอาเหอโดยที่แม่ก็บอกไปว่าเทคนิคนี้ดีกว่าเทคนิคเมื่อ10 ปีที่แล้วเพราะในอดีตพ่อของนางเอกก็ได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเช่นกันจากนั้นพระเอกก็คืนลูกไปกับแม่โดยที่แม่ก็ฝากพระเอกให้ตกแต่งศพของอาเหอเป็นอย่างดีที่งานศพนางเอกได้ปลอบใจน้องสาวที่สูญเสียพ่ออาหยางได้แจ้งนางเอกเกี่ยวกับพิธีการที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้และพิธีการที่ว่าก็คือการไว้ทุกข์ในนามลูกชายนางเอกก็เลยให้น้องชายทำหน้าที่นี้แต่เขาก็บอกไปว่าตัวเองเป็นแค่ลูกเลี้ยงเท่านั้นถ้ายังไงให้น้องสาวทำแทนจะดีกว่าเพราะถึงยังไงน้องสาวก็เป็นลูกแท้ๆของอาเหอแต่อาหยางก็บอกไปว่าน้องสาวอายุน้อยเกินไปนางเอกก็ได้ตัดสินใจให้น้องชายเป็นผู้ไว้ทุกข์และทำพิธีให้กับอาเหอด้านพระเอกก็ได้ตกแต่งศพให้กับอาเหอเรียบร้อยแล้วโดยที่แม่ก็สวมรองเท้าคู่ใหม่ให้กับอาเหอโดยที่พระเอกก็ช่วยเหลืออีกแรงและการสวมรองเท้าในครั้งนี้ก็ทำให้แม่นั้นเสียใจมากที่คนรักนั้นได้จากไปที่พิธีศพนางเอกก็ได้มอบธงสีแดงให้กับอาเหอเพราะก่อนหน้านี้นางเอกได้สัญญาไว้ว่าจะมอบธงสีแดงให้กับอาเหอหลังจากที่เธอได้วางธงแล้วน้ำตาก็ได้ไหลออกมาแล้วในขณะที่นางเอกกำลังเซอยู่นั้นพระเอกก็คว้าตัวไว้ได้ทันแล้วก็บอกให้เธอไปนอนพักสักหน่อยแต่นางเอกก็คร่ำครวญกับพระเอกว่าไม่เคยเรียกอาเหอว่าพ่อเลยพระเอกก็เลยบอกไปว่าอาเหอไม่มีทางโทษเธอหรอกแต่นางเอกก็บอกว่าพระเอกไม่เข้าใจแล้วอาเหอก็ไม่อยู่แล้วในขณะที่นางเอกร้องไห้คร่ำครวญอยู่นั้นพระเอกก็พาเธอไปพักเพราะไม่อยากให้เธอร้องไห้ที่นี่และในขณะที่กำลังนั่งอยู่นั้นนางเอกก็ถามไปว่าเธอเป็นตัวซวยหรือเปล่าแต่พระเอกก็บอกไปว่าอย่าพูดโง่ๆและนางเอกก็พูดถึงความเสียใจเพราะก่อนหน้านี้เธอไม่เรียกอาเหอว่าพ่อแต่พระเอกก็บอกไปว่าคนดีก็มักอายุสั้นแต่ว่านางเอกก็ไม่เข้าใจพระเอกก็เลยเล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเด็กชายที่สูญเสียคุณย่าหรือแม้แต่ตัวเขาเองสักวันคุณย่าก็ต้องจากไปอยู่ดีและการจากลา ก็อาจเป็นสัญญาณที่สวรรค์ได้ส่งมาให้กับเราและถ้ามีชีวิตยืนยาวไม่แก่เฒ่ามันก็คงเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่นางเอกก็ตัดพ้อไปว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็นเธอทุกครั้งโดยที่เรื่องนี้พระเอกก็หาคำตอบให้ไม่ได้และนางเอกก็ถามไปว่าชีวิตนี้เขาเคยเสียใครไปบ้างโดยพระเอกก็บอกไปว่าตอนอายุ17เขาเสียเพื่อนสนิทที่ชื่อซ่งหลันแล้วภาพก็ย้อนกลับไปในอดีตในวันที่ซ่งหลันได้ถูกทำร้ายและเสียชีวิตและวันนั้นพระเอกก็เสียใจมากเพราะก่อนหน้านี้เพื่อนของเขาได้โทรมาหาแต่ตัวเองก็มัวแต่เล่นเกมจะทำให้เพื่อนต้องตายไปแบบนั้นและด้วยเรื่องนี้เองพระเอกก็พบกับลุงคนหนึ่งที่มีอาชีพแต่งหน้าศพและในวันนั้นลุงก็ได้เตือนสติเขาให้กลับมาเดินหน้าและใช้ชีวิตอีกครั้งและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่พระเอกได้มาทำอาชีพแต่งหน้าศพนางเอกก็ได้ถามไปว่าป่านนี้ลุงคงเกษียณไปแล้วแต่พระเอกก็กลับบอกไปว่าลุงได้จากไปแล้วและพระเอกก็เป็นคนแต่งศพให้กับลุงและด้วยเรื่องราวที่ผ่านมาพระเอกก็ได้เห็นว่าความตายเป็นเรื่องปกติคนที่ควรจากไปก็ต้องจากไปไม่มีทางล้างไว้ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ทำได้แค่อดทนกับความเสียใจ ที่บ้านแม่ได้บอกให้น้องชายน้องสาวกลับไปเรียนตามเดิมแต่น้องสาวก็บอกไปว่าไม่อยากเรียนแล้วแล้วสาเหตุก็เป็นเพราะว่าดวงผู้หญิงที่อยู่ในครอบครัวนางเอกเป็นดวงพิฆาตสามีด้วยเหตุนี้น้องสาวก็เลยไม่อยากไปเรียนนางเอกก็เลยบอกไปว่าเราควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้แต่เราใช้ชีวิตของเราเองได้และแม่ก็บอกไปว่าน้องสาวยิ่งต้องไปเรียนเพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้ไม่มีผู้ชายครอบครัวก็ยังอยู่ต่อไปน้องชายก็เลยบอกไปว่าเขาก็เป็นผู้ชายแล้วก็อยากพักการเรียนเพื่อกลับมาทำงานที่บ้านพอได้ยินแบบนี้แม่และนางเอกก็ปฏิเสธทันทีตกดึกในขณะที่แม่ได้เตรียมของอยู่นั้นนางเอกก็บอกให้แม่ไปพักเพราะเธอจะทำแทนเองแต่แม่ก็ปฏิเสธไปเพราะพรุ่งนี้ร้านก็จะกลับมาเปิดแล้วแล้วก็ถามนางเอกไปว่าพรุ่งนี้จะกลับเซี่ยงไฮ้แล้วใช่ไหมและแม่ก็ขอให้นางเอกตั้งใจทำงานนางเอกก็เลยบอกไปว่าเธอจะกลับไปส่งต่องานแล้วจากนั้นก็จะมาช่วยงานที่บ้านพอพูดจบนางเอกก็กอดแม่เอาไว้พอกลับมาแล้วนางเอกก็ส่งมอบงานให้กับเพื่อนรักทันทีแล้วจากนั้นก็เรียกประชุมทีมเพื่อส่งมอบโปรเจกต์ให้เพราะหลังจากนี้เธอก็จะกลับบ้านไปพักร้อนน้องหมวยก็ได้บอกไปว่าในระหว่างที่นางเอกไปพักร้อนเธอก็อยากนั่งเก้าอี้ของนางเอกเพื่อเสริมโชคลาภโดยที่นางเอกก็ยินดีให้นั่งแล้วก็บอกไปว่านางเอกก็เลยบอกไปว่าการเป็นยอดนักขายไม่ได้ใช้ดวงแต่สิ่งที่ต้องใช้ก็คือประสบการณ์และสิ่งที่นางเอกเกลียดมากที่สุดนั่นก็คือการแข่งขันในวงล้อและเธอก็มีความเชื่อว่าไม่ว่าตำแหน่งไหนทุกคนก็ต่างมีความสามารถเป็นของตัวเองแล้วจากนั้นแม่ก็โทรมาบอกว่าน้องสาวได้หนีออกจากบ้านนางเอกที่รู้แบบนี้ก็กลับมาที่ห้อง แล้วก็พบว่าพระเอกได้พาน้องสาวกลับมาแล้วนางเอกที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยอยากสั่งสอนด้วยฝ่ามือแต่พระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้แล้วก็บอกนางเอกโทรบอกแม่โดยที่พระเอกก็บอกไปว่าเขาพบน้องสาวโดยบังเอิญในระหว่างที่ออกเดินทางมาที่เซี่ยงไฮ้และพระเอกก็กำชับนางเอกว่าให้คุยกับน้องสาวดีๆโดยที่นางเอกก็อยากตอบแทนพระเอกด้วยการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพื่อเป็นการตอบแทนโดยที่นางเอกก็ถามถึงเหตุผลที่น้องสาวต้องการหนีออกจากบ้านน้องสาวก็ได้บอกไปว่าที่บ้านหนาวและเธอก็รู้สึกว่าพ่อต้องการพาเธอไปอยู่ด้วยนางเอกก็ได้บอกไปว่าอาเหอรักน้องสาวมากยังไงก็ไม่มีทางที่จะพาน้องสาวไปด้วยน้องสาวก็ได้บอกไปว่าก็เพราะว่ารักไงพ่อก็เลยอยากพาไปอยู่ด้วยและที่สำคัญก่อนหน้านี้พวกพี่ๆก็บอกไปว่าพ่อได้ไปอยู่ที่ดีๆแล้วและเธอก็อยากไปอยู่กับพ่อแต่ก็เป็นห่วงแม่นางเอกก็เลยบอกว่าเพ้อเจ้อน้องสาวก็ได้ตัดพ้อที่นางเอกไม่เคารพความรู้สึกของเด็กในขณะที่พี่น้องได้โต้เถียงกันพระเอกก็ได้ปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดไฟแล้วก็บอกไปว่าความรู้สึกของน้องสาวก็อาจไม่ใช่ภาพลวงตาเพราะพื้นฐานของทุกอย่างบนโลกก็คืออะตอมหรือบางความหมายก็เรียกว่าพลังงานอย่างหนึ่งที่สัมผัสไม่ได้แล้วที่น้องสาวรู้สึกว่าพ่ออยู่ด้วยตลอดเวลาก็อาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานรูปแบบอื่นและเรื่องนี้ก็คือเรื่องปกติโดยพระเอกก็บอกว่าพ่อจะอยู่ในใจของน้องสาวตลอดไปหลังจากที่พระเอกได้ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เพื่ออธิบายเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องสาวจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและความตายพอน้องสาวได้หลับแล้วพระเอกก็ดับไฟทันทีโดยที่นางเอกก็แซวไปว่าพระเอกมีปัญหากับไฟบ้านเธอพระเอกก็ได้บอกว่าที่ดับไฟก็เพราะความสงบและก่อนที่เขาจะจากไปนางเอกก็ได้เอ่ยปากขอบคุณโดยพระเอกก็บอกว่าให้อดทนกับน้องสาวเยอะๆและความตรงไปตรงมาก็คือยาที่รักษาทุกสิ่งและในขณะที่พระเอกได้เตรียมตัวจากไปนางเอกก็ขอวีแชทของเขาเพราะก่อนหน้านี้พระเอกได้ลบทิ้งไปแล้ววันรุ่งขึ้นนางเอกก็ทำตามคำแนะนำของพระเอกด้วยการพาน้องสาวไปเที่ยวและจากนั้นก็พาน้องกลับมาที่บ้านแล้วก็ยังบอกแม่ไปว่าอย่าดุน้องสาวและจากนั้นวันรุ่งขึ้นทุกคนในครอบครัวก็มาโปรยอัฐิเพื่อส่งอาเหอขึ้นสวรรค์และถึงแม้จะโศกเศร้าแต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป